เพียงลุงสูงเพียงอ่าวสูงเพียงต่อจะอยได้ฮักไงเพียงรักจะได้คนจะได้มนเหมือนตองจะได้มองเหมือนเทาจะได้เกาเสียสีให้จะได้มีสีแสงคือพระจันทร์มีวันคืนดังดวงพระอาทิตย์จะไม่ลิตคือพระโมคคลาอายุวัณณุสุข,ขังพลังมันยืนมันคำผูกแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้ แล้วบทเไวไ้ไสให้พอนผูกแขนบทนี้สามารถไสได้ทั้งเด็กน้อยไซและเด็กน้อยญิงวาดังนี้สาธุสาธุสาธุาธผูกเบื้องไสให้ขวัญม้าผูกเบื้องขวัวให้ขวัญยุคุณพระพูดนิมนต์อยู่ทั้งหลังคุณพระรมนิมนต์อยู่ทั้งนาลูกผู้ข้าของให้ยุกลางคุณพระบางนิมนต์มายุเก้าจับกระมอมจอมขวัญพุทธงฮักษารรมาฮักษาสังฆาฮักษาอรหังปัตโตนะโมพุทธายะ สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าพอแม่หากลูกนี่เสมือนดังดวงตาหากโบลาลืมไรลสัวเพียงพอหน่อยหัวใจติดหอยคอยคองป่องล้ำคำใดดีงามเลิศดล้ำนำป้อนปอนเสจใจลูกแก้วเอ๋ย กาบสุขสบายดีพอเม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนกลับมาพมมาพ่อกับจันสุกสาวลาาในต่างแดนคือเก่าคือเดิมแล้วมือนี้ัจนสุกเองก็มีคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอ่น้อยน้ำออกมาต้อนมาฝากน้ำออกมาเล่าเอามาเบ้าสู่พอเม่พี่น้องป้องปายนั้นได้หาฟังคือเก่าคือเดิมสีมาม่าจังสีน่นอพี่น้อง อีกบุดนก็ใกล้จะหอดบุญปีใหม่ลาวนั่นเองอาจจะมีหลายคนเนาะที่ว่าเพิ่อนอยากได้ค้ำอวยไส้ให้พระหรือว่าค้ำผูกข้อต่อแขนนั่นอ่านักค้ำผูกข้อต่อแขนนั่นน้นนำเอาไปผูกข้อต่อแขนให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าของเขาในอ่าบัว่าจะเป็นวันบุญปีใหม่ก็ดีบุญปีใหม่บัวว่าจะเป็นบุญปีใหม่ลาาบุญปีใหม่สากลหรือว่าวันศิลวันพระพ่อแม่อ่าเพ่อตู่ไม่ต่ไม่ยายอยากผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าของเขาก็จะได้เกิดความเปลน ลีมุคุณดีนกักแลเพื่อนว่าชันพี่น้องและทุกคนก็มาเตรียมโจย์ค่าผู้ข้อตัวแขนสาหรับเด็กน้อยหรือว่าเอ๋น้อยนั่นเองและทุกคนก็มาเตรียมโจย์แต่ว่าถ้าผู้เด็กนั้นโจย์บทันแล้วก็มีความยุ่งยากในการเว่าการว่า,า,วาเนาะจันซุกเองก็มีปื้มเนาะนี่เป็นปื้มอวยพรต่างๆแต่ว่าอยู่ในปื้มนี่จะบบมีบทบาสีสู่ขวัญเพราะว่าเป็นปื้มอวยสายแห้พรต่างๆปื้มบาสีสู่ขวัญจันซุกยังบ่นได้ออกเนาะถ้าได้ออกมือแดดและจันซุกนั้นจะแจ้งทุก คนตื่มอีกเธอหนึง่งก็จะเป็นปื้มบาสีสูขวันในงานต่างๆเนาะและอยู่ในปื้มนี่มีทั้งบดสมบัติสมมาพ่พเม่บทสมบัติสม,มาผัวผู้คอตัวแขนผู้เท่าผู้แก่เด็กๆ็กเด็กน้อยหวยเสให้พรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหวยเสให้พรทั่วไปคนค่าขายปีไม่อ่าหวยไซ้ให้พรค,คนมาพอบุญพอทาน ที่เราจะสุกว่ามาทั้งหมดทั้งมวลอ่ะทั้งหมดทั้งมวลน,นี่มีมดเหมือนกันในหัวเดียวเนาะถ้าว่าผู้เด็ยสนใจเพ้มบวยพรต่างๆก็สามารถทักหาจันสุกได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหาจันทุกได้ทั้งเบื่อไลนที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี่ก็ได้เส้นเดียวกันเนาะ แล้วบทยาวๆนน่ส่วนหลายจะเมนหม้อพอรเป,เป็นคนนำไส่แต่าบากระบุเป็นอย่างเนาะ,ะถ้าว่าผู้ใดทองแล้วบทจือเฮาเป็นคนรรมดาเฮาทองเฮาเว้าก็ได้เพราะว่าเนื่องง่ายและสะดวกสบายในปุ้มนน่เนาะถ้าว่าผู้ใดมากบทยาวก็เลือกนำไส่บทยาวถ้าว่าผู้ใดมากบทบนยาวก็สามารถเลือกนำไส่ได้เนาะ และนพพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะมาะฟังคาผูกคอตอแขนสําหรับเด็กน้อยหรือว่าเอ๋น้อยนั่นเองเพื่อให้เปลี่นสิริมุขคุนแก่ลูกแก่หลานเฮานั่นเองนะพี่น้องคําเว่าคําบานี่ที่ว่าคําเว่าคาบาเานาะโบว่าจะเป็นในปึ่มของจจนซุก,กด็ดีหรือว่าเขาจะได้นํามาจากสถานที่อื่นก็ดีและเป็นสิริมุขคุนเซนเดียวกันนําเอามาผูกคอตอแขนให้ลูกให้เต้าโดยเฉพาะในเอ๋น้อยเกิดหม่นี่จะสิเนาะแม่เพิ่อนออกกำลัออกกำลัหรือว่าออกห้องหมอหรือว่านางไฟ ออกกลับมาเนาะหรือว่าจังจะอยู่ในอ่ะอยังอ่ะอยังนั่งไฟอยู่เขาผู้เป็นคนไปเยี่ยมไปยามหรือว่าเขาอยากผูกคอต่อแขนให้แอ่น้อยก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีน่าแกล้เพื่อนว่าสันพี่น้องเดี๋ยวมาฟังคําผูกคอต่อแขนแล้วมีทั้งบทผู้อ้าวใหญ่และก็เด็กน้อยและก็แอ่น้อยทุกคนก็สามารถเลือกนำํำได้เนาะว่าบทแดเเมาะผููใหญ่บทใดเเมาะเด็กด้อยบทแดเเมาะกับแอ่น้อยนอะแต่ว่าที่ว่าอาจารย์สุขจะเว้าเป็นนี่แม,ม่นอ่าแม่นเมาะกับแอ่น้อย ไม่เกิดไม่วาสันซาพี่น้องเขาจะมาว่าจังซี่สาธุสาธุสาธุนสามเท้อเนาะ แล้วเขาคํำน้ำหนานี่แล้วแต่เขาจะใส่เนาะเขาจะใส่ว่าไฟดอกต่างค้ำไฟขาวต่างแก้วแม่ผูกแล้วเนาะให้อีลาลูกลาบลากเนาะหญยสูงหญ่เพียงลุงสูงเพียงอ่าวสูงเพียงต่อจะอได้ได้ฮักงญ่เพียงรักจะได้ไดคนจะได้มนเหมือนตองจะได้มองเหมือนเทาจะได้เกาเสียสีให้จะได้มีสีแสงคือประจันมีวันคืนดังดวงพระอาทิตย์จะมีลิดคือพระโมคคลาอายุวันโนสุขังพลังมันยื่นมันเย็นอีลาบักลาเขาจะใส่วาไปเนาะเดี๋ยวเขามาฟังบทที่สองครับผูกคอตัวแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าเอหน้อย วาดังนี้สาธุสาธุสาธ,สาธ,สาธุผู้เบื้องซ้ายให้ขวัมาผู้เบื้องขวาให้ขวัญยุสให้อีลาบักลาเลี้ยงใงหไงสูงให้ลูกลามีอายมมันยืนห้อยเอดพันภาษาญ่เพียงลุงสูงเพียงพอ่อเพียงแม่ให้ลูกลาได้อยู่แ่าอยู่แก่คือพระโพธิ์พระให้จงมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนได้อีลาบักลาลูกลาเฮากะสซวาไปนั่นเองนะพี่น้องเพราะฉะนั้นผู้เปลี่นพ่อเป็นแม่เอ้ยไอ้แม่ป้าพ่อลุงอ่อย่าลืมจดไหว้ซ่อมไหว้บัวว่าจะเป็นในปื้มมงจันซุกกว่าดีหรือว่าจะ มาจากสถานที่อื่นก็ดีและเปลี่ยนสิริมุขคุณเซนเดียวกันคําเว้าคําว่าที่ว่าเป็นมุขคุณเมื่อเฮ้าน้าเข้ามาอยู่ในเหืออในศาลเมื่อเฮ้าน้ำอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้ลให,ล,หลานของเฮ้าแล้วก็จะได้เกิดความเปลี่ยนสิริมุขคุณตามมานั่นเองจันสุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความซุกและเป็นประโยชน์ใหครับพอแม่พี่นอ้องป้องปายนั่นบบหลายก็น,น้อยทานผู้ชมเขคาว่าเบื้องแรกเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันแพร่ขที่ทานหากักได้ครับเบิ้งรับชมนําสาหรับ แล้พบพ่กันใหม่ในเธอหน้าสำหรับเธอนี้ซ้ำบายดี